สบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้ไว้ก็สิมีการเดินทางอีกแล้วสิไปสวรรณเขต2คนแม่ลูกเนาะแต่ว่าก่อนอื่นหมดกะสิเอารถไปเช็คก่อนเนาะก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัยอ่าจังไดกะติดตามเบิ่งนํากันเด้ออนา Hello โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามไปนทำกันเะนาะเดี๋ยวนี่ก็เครื่องนี่ก็มายุมายะยืนจดี่สี่แล้วเนาะคันว่าอ่าจะเดินทางกันได้โอเคไป,ไปอันนี้เมนเครื่องบางส่วนที่อ่าที่พวกท่านได้เอาขึ้นรถเนาะพี่น้อง <laughs> มีแต่เครื่องอั่นน่าของหลินนั่นน่าเต่นแมแพมเพิร์ดเพลนเครื่องเพลนหันกะของกินที่ว่าสิบใบอ,อ่าใส่อาชีกินสําหรับส่วงเดินทางเนาะ นี่ตอนเพลินนั้นยิ้วเขายิ้วไสกระสิจอดกินเขาอยาสสาาู่หานภาษาซานนอะพี่น้องเนาะโอเคไปมาหนี้เฮ้าสิเอารถไปเช็กก่อนเนาะเอาเครื่องขึ้นรถแล,ล้วก็สิเอารถไปเช็กตอนนี้เอารถมาเช็กแล้วนาอพี่น้องตอนนี้มาหอดหานกะํากำลังสียหายสร้างเช็กรถเช็กยางเช็กยางลแหละนี่เนาะมาเช็กยู่หานมู ว่ามูเปิดฐานแปลงหลดแต่ว่ามูอ่ะยุยอยู่แต่ดลูกน้องเพิ่นเหเดี๋ยวจะน้อยมาเบิงน้ำกันว่าเพิ่นเช็กนนยังแน่เนาะ ที่ไฮหน่อยอันนี้ค่ะนี่แล้วอยากแต่น้ำมันนี่บอตีหลุกจะน้อยเาก็ขึ้นลดตอนนี้กำลังยกยกรถขืนอ่ากดเข้าหนึ่งเนาะแล้วก็ออกเดินทางบูมันใจว่าน้ำมันนี่มันซิมี่หรือโบจัดขลาดบูมี่น้ำมันคลายกับบดไปย้ยได้เนาะพี่น้องเลย ขิงตัวนี้แบบว่าย่อันอยู่ได้ะว่าครับนี่ก็ได้พบ่วงาจะว่าเที่ยวเมื่อบายัอยู่ได้เลยอดชาเหมือนชิบเฮตว่าในปินบางหาปินได้บป่คัดเล็กว้นะพี่น้องเอ้ยขิงตัวนี้เนาะ ย่างโตย่างสกัวกัแห้งบ่เป็นตาย่างสกัวกะนเลยฮันเล่าว่าว่าฉีอ๊อดชาเมื่อหาเร่านี่ให้เราไปเปลี่ยนอยู่พุ่นแป้งอยู่ย่างหนึ่งเบื่อย่างย่างเบื่องนหนึ่งนาะพี่น้องเนาะ ยางมึงสองกี่ตักสามสองสามเนีม่น่งพี่น้อยเลยยางโลดก็ไเ้จนเห็นอันนั้นเลยเห็นเส้นเลยยองเขาเอือดเอียงมันเล็กรลวดเลยอา ตอนนี้เช็กมอหนามนะพี่น้องมอหนามบ่ฮะข้าวหนามก็เราจะเริ่มเปลี่ยนใหม่แล้วอ๋อ มันเหียเห่ยวนวะโอเคน้ำมันเครื่องฮ่ะกให้จะเปลี่ยนตอนนั้นดิอสองสามเดือนมานี่โมเมนนะเหาตัว่าสองเดือนเือกับกบวบรจีจะใช่ไหมอืม เฮาสิเปลี่ยนเอายางสะกั่วใส่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายางตัวนั้นมันเหียนแห้งแล้วก็ยานบ่ฮอดเนาะชวดโอเคอยู่บ่ยางสะกนี่เป็นอยู่เพราะว่าบ่กันดีก่บ่ได้บ่นัวบ่เออเอาเสื้อใจส เลียนยางเนาะพี่น,น้องเนาะเิเลียนยางมันใช่หะออออเหยียบตะปูพอ,อพหาเลยพี่น้องเ้ยโอ้ปนน้นมันยังโบแวนเนาะมันคือโบอแหบวบนะปะเอะอ โอ้นอดีแตมาเช็คพี่น้องเอ้ยตะเกียบตะปูยางก็มีแต่อันน่ะเนาะสิมาใยางสะกัวตัวนี้บาดนี้เอยางสก่ใส่แล้วนะพี่น้อง แห็นแล้วบนเน่เอาไว้นาะวันนี้เดินทางไหนนาะวันนี้ทางนี้ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดยังเนื้อสีเหรอเขาซีอ๋อ ประมาณสองโลไปเนาะพี่น้องเขาเอ่าเขาเช็คลมแต่ะละเบือ่อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขากัเช็ครถแล้วแล้วเนาะค่าเช็ครถกับประมาณหนึ่งรอยบาทหรือว่าหา 10, า้าสิบพันกีบวันนี้เขากับสิพากันเดินทางเนาะไปเลยตอนนี้มาแวะเติมน้ำยาแอร์เนาะพี่น้องเพราะว่ารถโบมีแอร์แล้วกันมันฮ้อนอนแล้วเดินทางไกล มันมันเป็นยังนอนนี่จะเศร้ายันีหมองซึ้งพัวบ่กระไม้ซึ้งพัวมันไม่ไม่ไม่จะเบิดเลยมันจะบ่มีน้ำยายานี่มันมีอยู่อ๋อลสไลด์ไปพัวซึ้งซึ่มน้อยหนึ่งกับโบผูกก็น้อยหนึ่งที่มาใส่แล้วใ้าน้ำยามั็นยังอยู่อ๋อมันก็โบเย็นเนาะสะมันมันมันโบเทิงมมาดิน้ำยามันขาดเะไรครับโอ้แต่ว่าเติมเลยก็ได้ตีนี่ซีเย็นอยู่ว่กากาเย็นเทิรเย็นเทิร์่ถ้ามาีเย็นได้นุ่นก็ได้ห้องก็นนะ โอ้อาเติมเลยเลยติมเลยตอนนี้เติมน้ำยาแอ่นอะพี่น้องอันมันอยากซึมแล้วอ่ะแต่ว่าเฮาก็จสเติมเลยเพราะว่ามันกะหัวแห้งเนาะมันซึมออกธรรมาดาคุดว่า <c oughs> สร้างเราก็คือกันแต่ว่าเติมกันนาะ สิไปสวรรค์อยู่กับปักเซ่ตื่มแก่ใครก่อนเนาะเพราะว่าอีตน้นอัน,นาเราเราห่อนลายเขะเฮ้าผูใหญ่อดได้อยู่แต่ว่าเด็กหน่อยนี่อีต้นเขานี่เนาะพี่นอ้องเดี๋ยวตื่มแล้วแล้วมาเบิ่งววามันสิโตกอยู่ท่าไหร่ ตืมหอดไซนี่ไอ้นน่ยเนอะอันนี้แม่นเพ่นสีดนามใสนนเนาะเดียเข้าวทามเิ่นเข้าเข้าสีดนามส่เพื่อยังเนี่ยไอ้ระบายความหอนโอ้อันนี้สีดนามส่เพื่อระบายความหอนเนาะพี่น้องเวลาตืมแอร์แล้วเขาจะสีดนามส่เพื่อระบายความหอนทะลบลุม่มของมัอ่ะ แล้เนาอพี่น้องตื่นน้ำใครับแพงแพงอันตื่นน้ำใจสองแสนกีบรนาะพี่น้องกะือว่าแพงนอะสำหรับไปหันขาว่าตีเป็นเงินอ่าเงินบาทนาอกะล้อยบาทกะห้าส0บสองรอยเซนหนึ่งกะตีเป็นเงินบาทปัจจุบันนี่กะชิโตกอยู่ประมาณสี่อยบาทพี่น้อง ถ้าคิดไรเป็นเงินบาทก็ใิว่าถือกันเลยเนาะแต่ว่ามาคิดไรเป็นเงินกีบดิซี่สองแสนกีบเนาะพี่น้องแต่ว่าพูเป็นยังขอเพียงว่ามันเย็นสบายเนาะโอเคเดินทางต่อนะพี่น้องเนาะติดตามกันจนหอดสวรรค์ผู้แหละสิไปจะได้มาจะได้ละนี่บางเทือตาหน้าดื้อไรกับสิได้จอดพักบางชุดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขี่รถไกลอันหน้าเราก็อยากสอแน่เพราะว่าเรา เด็กหน่อยน,นะคนอยากแรนีนอยากไปอยากมากะน,นะคว่านั่งยูซือไลายผ่นกับโบนังแล้วหนอเด็กหน่อยภาษาเด็กน่อยภาษาโอเคนาะพี่นหน่องเนาะอะไปเดินทางน้ากันขอให้เดินทางปลอดภนะัยเนาะบอกตัวเองคอยไปคอยมาโม <c oughs> <c oughs> ท่านในวิทปากเซสำนอกพี่น้องเนาะย,ยังอยู่ในนครปากเซอยู่ตอนนี้เวลา12บสโมง อยากกินเขาอยู่ยไซกัสีพักกินอยู่หันหน,น,หนัหอะไรนอกพีดด่น,น้องเอ้ยก็พอดีให้อนาได้ย่างได้เหยียดแข้งเหยียดขาตอนนี้อน,นาพบนน,อน่องนอนพี่น้องอืมไปพี่น้องอันนี้ไว้มาแวะเลาะตลาดแคมทางนอกบ้านเลยเดี๋ย,เยวเลาะเบิ่งของกินก่อนอันนี้แมงแข้งแมงแข้งหน่อยถาดหนึง 35, น่งสามสิบห้าพันเนาะ เดี๋ยวยางเลาะเบิงบืองนั้นก่อน ยูนิหันสไลด์เขาก็จะขายเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้องล้วก็ซั์ป่าเอียงต่างต่างนี่คือจังสีเนาะเตามีเตาม,มีเอียนเอียนต้องเป็นลายพี่น้องร้อยแต่าลายวาหล้กก็ะแพงอีด,ด้านโลละแสนเนาะพี่น้องเนาะมีตัวบางงูสิงสําหรับงูสิงเนี่ยมันราคาสี่แสนกี่พี่น้องแพงแทเ้แพงวาาในนี่มีสองตัวเนาะตัวบงยางใหญ่หนึ่งมีตัวบาง ัวละเซนตัวตายแล้วหัน50,000บ ี่น้องตอนนี้ไว้กับมาหอสสดสวเขตตลอดปลอดภัยบมีอันตรายอย่างน้พี่น้องเนาะม,มื้อ,อนี้ก็เป็นมือต่อมาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่ามือที่ว่าไว้มาหอดมันก็ค่ําแล้วเนาะทาีว่าสิพาหน้าอ่าอ่าแวตลาดดงนะพี่น้องแต่ว่าหน้าเพิว่านอนน้ําทางแล้วไว้ก็เลยบกย่กล้าแวเนาะและ้วก็พากันสาดมาเลยหลังจากที่ว่าแวอันตลาดคายเครื่องน้ําทางนะเนาะแหลังจากนั้นไว้ก็ออกมาเลยเนาะ แล้วก็พอดีฝนตกแหงแ,แเนาะพี่น้องฝนก็ตกแหงบัดน,นี้ทางก็ยากอันเลยแถวอันนั้นแถวสคอนมาแล้วทางมันก็เริ่มยากแน่เนาะฝนก็ตกแงบัดน,นี้ไว้ก็เลยมาเลยเนาะอันน่ะก็รับนําทาง มันดีก็มาฮอดตลอดปลอดภัยแหละเนาะพี่น้องเนาะขอบใจ้หลายที่ว่าห,หับซ o มติดตามมาํำกันจนฮอตสวรรค์นเขตเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ไว้ขอบใจได้หลายเนาะกับบุ้มยังหลายกับมาฮอดปลอดภัยเนาะโอเคบายบายฝากไว้สิมาเห็ยยังแน่พาพี่น้องไปหลอดใส่แน่ยุสวรรณ์เขตกันติดตามบึ่ง้ำกันเด้อ